วันนี้เรามาอยู่ในเกมโอ้ย Roblox ใน map Clock In กันนั่นเอง
เย้
เย้ ตามมา
แล้วข้าพเจ้าด้วย
ยืนป้องกันเจไว้
โอเค
อย่าเดินเข้ามาอย่างนี้สิ ใครเดินเข้ามาอย่างนี้ เข้าหวานออกไป
ออกไปโอเคออกไปโอเค
แป๊บหนึ่ง
ไปดี
สวัสดีหนูกลัว
โอเคถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับ
ไปล้างกลับ
ถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับ วิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งเลย
วิ่ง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 
ปิดประตู
โอ้ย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 
ปิดประตู ปิดประตู โอเค เราผ่านตรงนี้แล้ว โอ้ทำไมเจ๊พูดอย่างนี้เนี่ย โอเคทุกคน คือเราต้อง เมื่อกี้คราวที่แล้วอ่ะ หวานใหม่อ่ะ ออกไปก่อน ไม่บอกเจ้ แล้วก็คือตาย ใช่แล้ว เขาตาย เสร็จแล้วอ่ะ เราอ่ะจะต้อง ทุกคนไปหยิบ packaging ก่อน ไปหยิบ packaging
โอเคไป
ไปหยิบ packaging
แพ็กเกจขิง
ไปหยิบไอ้ของที่เราต้องเอาไปวางบน shelf แหละ
เฮ้ยแพ็กเกจหยิบไม่ได้
เราต้องหยิบเราต้องใส่อีกตั้ง5อันแน่หวานใหม่
เอา โอ้โห
หนูหยิบได้สองแล้วอ่ะ
จริง เดี๋ยวน้องมาหยิบตั้งสองเลยเหรอ
หนูหยิบแค่หนึ่ง
โอเค โอเค ทุกคน
เจ๊หยิบได้เท่าไหร่
3มั้ง ถ้าเกิดรวมอันนี้นะ ถ้าเกิดเอาไปเก็บ
ค่ะไม่เก็บ
โอเค ทุกคน หยุด หยุด
เจ๊จะออกไปเก็บ
หยุดถือแพ็กเกจ
เออถือไปเก็บ
โอเค ถ้าเกิดใครเจอเงาแดงๆ แบบคนเดินแบบแดงๆอ่ะ ให้รีบกดวิ่งแล้วก็กลับเข้ามาตรงนี้ เพราะว่าเจ๊เปิดประตูทิ้งไว้
แล้วซึ่งก็
คือแบบกดวิ่งหนีเข้ามาในนี้เลย เข้ามาในนี้แล้วมันจะไม่ตาม
แล้วซึ่งก็ทำให้เป็นด้วย
เนี่ยวิ่งตรงเนี้ย กดค้างแล้วก็เดินเลยหวาน
แล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจออีกไหม
ไม่คือถ้าเกิดเราเปรียบอยู่เราเห็นเงาคนอ่ะ ก็คือแบบ
เจ๊หนูกลัว
เอาง่ายๆเก็บเสร็จรีบกดวิ่งกลับเข้ามาในนี้ หยิบแพ็กเกจรอให้วิ่งไอตัว stamina reset ปุ๊บ ค่อยวิ่งออกไป เฮ้ยหยุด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  ถ้าเกิดมาอยู่ใกล้ๆหน้าจอมันจะเริ่มซ่า คือสมมุติเรากดค้างเก็บอยู่อะถ้าเกิดมันเริ่มซ่าก็คือให้วิ่งหนีเลย โอเคนะ
จนนั้นหนูอีกใกล้ใหม่ด้วยเนาะ
คือกดวิ่งเข้ามาในนี้
เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ย
กดวิ่งเข้ามาในนี้เสร็จ ก็ ถ้าเกิดยังเก็บไม่เสร็จก็รอก่อน
มันมาตา
มันจะวนรอบไปเรื่อยปะ
I'm China รอดิ โอเค โอเค ไป
หนูกลัว
หยุดหยุด
อ่ะงั้นเราไปเป็นด้วยกันปะ
เอางี้ ทุกสองคนอยู่ในนี้ก่อน เจ๊เป็นผู้กล้าเอง โอเคนะ
โอเคโอเค
ถ้าเกิดเจ๊ออกไปเก็บอันนี้เสร็จได้ไม่ออกไป โอเคนะ หายใจเข้าเลยพี่
งั้นหนูเปิด
บายมัวมัวสู้ๆนะมัวมัว
มางั้นหนูเปิดไฟไว้ให้นะ อ๋อหรือว่าเราเป็นคนเปิดไฟเจดิ
ไม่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 
หนูเปิดไฟให้นะ
ไม่แล้วใครถือไม้ถะไม้กวาดเนี่ย
หนูเอง
เอาถือทำไม
หนูเบิกกด
โอเค
บายบายเจขอให้โชคดี
พร้อมนะ
เชิญไปค่ะ
ไป
อย่าดัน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  ถ้าเกิดใครดันคนเจ๊เอาคนนั้นไปด้วย
ตุ่มเตะเลย ตุ่มปุ่มปุ่ม ปิดประตูด้วยค่ะ
ไม่ต้องปิดถ้าเกิดปิดเจ๊จะหนีเข้ามาไม่ทัน
เออค่ะ
เอาเข้า
แบบนะ
ค่ะค่ะ
เจ๊ไม่กล้า ที่เจ๊อย่าเออ
เฮ้ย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 ใครผลัก
เราคอยอยู่ผักมืออยู่ตรงนี้นะ
แบบนะ
ไม่มือมากเลย
คือมันจะชอบวนเวียนแถวนี้ แล้วทุกคนไปนอนเล่นอย่างนั้นทำไม ขึ้นมามาใหม่ขึ้นมา
สบายเจ้า
โอเคเจ๊พอแล้ว ถ้าเกิดเจ๊โดน หมอใหม่ต้องทำภารกิจสานต่อชีวิตของเจ๊ไปให้ได้ แบบเป็นการ
ไม
แต่เราร่ว่
เสร็จ
นะ
มมือกันนะ
หมอใหม่ต้องทำสิเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมามันเดินมา
ตาย
เอาเจ๊ดึกว่ามันเดินมาไม่ได้
ตาย ตาย
เอา
มีใครตายบ้าง
ไม่กินหรอกหน้าจอขึ้นอยู่หนูไม่ตาย
บอก มีใครตายบ้าง
หนูตาย
เอาตายหมดอยู่ดี <laughs> เจ๊ไม่รู้ว่าเจ๊นึกว่ามันเข้ามาไม่ได้ อ้าวกลายเป็นเหลือฉันคนเดียวแก้วเหรอ
เมื่อกี้หนูกดกรีด
โอ้ย โน
ไม่ต้องอะไรแล้วแบบนี้
่
เล่นเกมไป
แบบนะ ฉันต้อง อภิมหาทิชชู่ได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าเหอะ อภิมหาทิชชู่ได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้า
ใช่ไหม
ขอร้อง เดี๋ยว
ต้องให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาดู
ใช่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 
ให้จบ นี่ยังไม่รู้ว่าผลต่อเป็นอะไร
แต่ว่าก่อนอื่นทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่า jump scare เป็นไงมาเดี๋ยวเจ๊หอมพาไปดู
ไปไปไปเลยไปเลย
มาก็เพื่อเป็นการส่งท้ายคลิป
อ่ะฮะ
เดี๋ยวพาไปดูนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆ
ผีจ๋า
จงออกมาเถิด
น้องๆมาดูคลิปนี้
ผีจ๋า
ว่า ห้ามไม่กลัวแล้ว
ผีจ๋าออกมาออกมา ออกมา jump scare ฉันสิ
มา
มา jump scare ฉันสิ ไม่มาแฮะ
รู้ไหมเจ๊ว่าด้านหลังเป็นไงสีแดง
ไม่มา โอ้เก็บของก็ได้
หนูกลัวหนู โอ้โห
โอ้ไม่กล้าหรอไม่กล้าหรอ
เจ๊ดูหน้าตาตาด้วยนะ
มาสิ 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 มาสิมาสิ เข้ามาก็เข้ามาสิ
แต่เขาก็เข้ามาสิ
อะไรแห่ แห่อะไรแห่อะไร แห่อะไรฮะแห่อะไรฮะฮะ โอ้ ไม่มา jump scare จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราดู อุ้ยผิดฝั่ง มาสิ เข้ามาสิ
จะเข้ามาก็เข้ามา
ใช่
เข้ามาหาแสนสิ
มาเร็วสิ
นี่ยืนโดโดเลย มา เข้ามา
เข้ามา
มาสิ
กลัวแล้วเหรอ
เมื่อกี้ก็เข้า
ไม่กี้ไม่กลัว
เข้ามา
มา
เลย
สิเข้ามาสิ เข้ามาสิ
ไม่กี้ไม่กลัวเลย
เหลือคนเดียวแล้วไม่กล้าเลยไงฮะ มีตั้งหลายคนกล้าเชีย ฮะ ฮะ เข้ามาสิ
มีหลายคนแหละกลัวสู้เรามา
เฮ้ยอ่ะ
ไม่เข้ามา
มันมาแล้ว
เออมาเลย
เออ เออได้แล้ว เยี่ยม
โถไม่มี jump scare ให้เห็นนะ Time up ทุกคนไม่ต้องกดนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอจากไปก่อน เพราะว่า
จะ ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
ใช่ใช่
เราจะขึ้นสวรรค์แล้วค่ะ
ก็ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบ
ขึ้นสวรรค์กันเถอะทุกคนเย้
บาย
าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ